ทำหนังสือพาดหัวตรงนี้ยังไงเรียกตาลูกค้าหรือเรียกลูกตาท่านผู้ชมให้เข้ามาหาเรา เพิ่มการมองเห็นแบบออร์แกนิกค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะช่วยกดใจ คอมเมนต์ แชร์ แล้วก็เซฟคลิปนี้ไว้เพื่อดูเผื่อว่าคุณลืมหรือว่าจะไม่พลาดคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์จากครูแองจี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเข้ามาที่แอป CapCut นะคะ แล้วก็มาที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ โปรเจกต์ใหม่คือปุ่มสีฟ้านี้นะคะ รูปภาพต่างๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปเลือกนะคะ พวกภาพแบนเนอร์อะไรต่างๆเนี่ย คือภาพที่อยู่ใน Pinterest ได้เลยค่ะทุกคน ให้ทุกคนมองข้างล่างนะคะ แถบขวาล่างแล้วก็มองที่ Mark ค่ะ และให้เลือกตรงคำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับนะคะ ปรับให้ยืดออกแนวขวางนะ หรือแนวขวานะคะ เพื่อเป็นตัวรองรับเวลาเราพิมพ์ตัวหนังสือนะคะ มันก็จะเข้ามาแล้วก็สวยงามค่ะ ทีนี้เมื่อเราได้แบนเนอร์อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาสีฟ้าหรือสีอะไรตามที่เราเซฟรูปภาพเก็บไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำตัวหนังสือกันนะคะทุกคน วันนี้ครูแองจี้นะคะ จะมาพิมพ์คำว่าวิธีทำตัวหนังสือพาดหัวนะคะ ทำยังไงให้สะดุดตาคนดูนะคะ พิมพ์นะคะ แล้วก็เราก็จะมีฟอนต์ก็สามารถที่จะเลือกปรับฟอนต์ได้ตามต้องการเลยค่ะ ขยับซ้ายขยับขวานะ ปรับไซส์นะ ให้มันพอดีพอดีกับแบนเนอร์ของเรานะคะ ไม่ยากค่ะทุกคนลองทำกันดูนะคะ เมื่อพิมพ์อักษรเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาปรับสีเพื่อดึงดูดความน่าสนใจค่ะ ทุกคนให้มาที่คำว่าเอฟเฟกต์นะคะ และมาที่ตรงกระแสมาแรงนะคะ จะมีสีให้เราเลือกมากมายเลยนะ ทุกคนก็ลองปรับกันดูนะ ว่าเออถ้าเกิดว่า background สีฟ้าน้ำเงินแบบนี้ ถ้าเราใส่ตัวอักษรอะไร สีอะไรสวยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเล่นลูกเล่นได้เลยค่ะ ลองโทนดำสลับขาว ลองโทนน้ำเงิน โทนเหลือง โทนส้มได้หมดเลยนะคะ หรือจะลองโทนแดงดูก็ได้นะคะครูแองจี้ว่ามันก็ทำให้ดูน่าสนใจนะคะ เมื่อเราลองทำแล้วเราก็ลองปรับดูนะว่าเออมันเข้ากับภาพโดยรวมไหมที่เราแบบมีใส่เสื้อผ้าสีนี้แล้วก็ background แบบนี้แบนเนอร์แบบนี้นะคะ คิดว่าทำทุกคนทำได้ไม่ยากค่ะ ลองทำตามดูค่ะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มลูกเล่นนะคะ ใส่สติกเกอร์น่ารักน่ารักนิดนึงนะ ครูจะเลือกเป็นระฆังอันนี้นะ
งงกันใช่ไหมล่ะคะ
เหมือนไอศครีมก็ต้องมีท็อปปิ้งใช่ไหมคะทุกคน ใส่ท็อปปิ้งก็จะดูน่ารักน่ากินนะ เรามาเริ่มกันเลย
Why do I
และแล้วก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน พื้นหลังสีน้ำเงินตัวหนังสือสีขาว สวยใช้ได้เลยนะคะ